ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้ตอบคำถามของท่านผู้ชมที่ถามไปว่า มีวิธีการเลี้ยงลูกไหม อยากให้อาตมาคุยกับท่านผู้ชมในรายการนี้ก็บอกว่ามี จากประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงเด็กมา จะดูจากพ่อแม่ซึ่งมีฐานะร่ำรวยยากจน และลูกเขาเป็นคนดีขึ้นเรื่อยๆจากพระสงฆ์องค์เจ้า จากการดูแลของสังคม ก็สรุปได้สิบเจ็ดประการคือกอดกกกล่อมกล่าวส่งคณิธา เช้าขึ้นมาต้องปลุกปลุกลูกยังไง ปลุกลูกเป็นไหม ถ้าปลุกไม่เป็น เด็กมันได้แค่ลืมตาขึ้นมาแล้วต้องเผชิญอะไรต่ออะไรเยอะแยะ วิธีการปลุกลูกเป็นอย่างนี้ ปลุกให้ตื่น ปลุกให้ลุก ปลุกปลอบปลุกใจปลุกปลื้มปลุกเสก ปลุกให้ตื่นให้เขาตื่นตามเวลา เด็กผู้หญิงต้องตื่นก่อนผู้ชายนิดหน่อย เพราะต่อไปภารกิจของการเป็นผู้หญิงนั้นจะมากกว่าผู้ชาย ไม่เป็นเวลาจนกระทั่งมันเป็น กิจวัตรประจำของเขาว่าเขาต้องตื่นเวลานี้ ไอ้นอนเวลาไหนไม่สำคัญต้องตื่นเวลาไหน เพราะฉะนั้น ต้องปลุก ปลุกให้ตื่นปลุกให้ลุกทำไงให้เขาลุกกันแล้วแต่เอาผ้าชุบน้ำไปเช็ดหน้าเช็ดตาเอาหลังพิงกันพับที่นอนซะแล้วมันก็จบท่าน จะไปกางมุ้งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ดี พับผ้าปูที่นอนที่นอนมันจะไปนอนได้ไงท่าน ในเมื่อเดี๋ยวคนอื่นเขาต้องไปกันแล้ว นี่ปลุกปลอบดูสิว่าเด็กน้ำตาไหลไหม ถ้าในวัยเด็กน้ำตาไหลเขาฝันร้ายหรือเปล่าเขาโดนรังแกหรือเปล่าเขามีอะไรในใจหรือเปล่าคุยกันซะก่อน ถ้าแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวก็จะผิดหวังก็ได้จะเสียเนื้อเสียตัวอาจจะพลาดลักอาจจะโดนรังแกอาจจะโดนข่มเหงอาจจะโดนดูถูก ปลุกปลอบเขาจะค่อยๆคุยกัน นี่ปลุกให้ตื่นปลุกให้ลุกปลุกปลอบปลุกใจไปลุกไป ไปขยันครับนะ เออ เรียนนะทุกขมัจเจติคนพ้นทุกข์ได้ต้องอาศัยความเพียร ความเพียรเท่านั้นจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ นี่ ปลุกใจปลุกปลื้มพูดเขาดีๆอารมณ์ดีเขาอะ ทุกเช้าเนี่ยทำให้คนอารมณ์ดี ยิ้มให้เขาซะก่อน พูดจาดีๆกัน ถ้าคนในบ้านพูดจาไม่ดีนะฮะ อารมณ์ที่ออกจากบ้านไปก็ไม่ดีแล้วเราก็จะกังวลว่าที่เราว่าลูกไปแล้วเนี่ยลูกจะรู้สึกยังไง ก็จะไปนั่งทุกข์กังวลในภายหลังถ้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะท่าน มันก็ไม่ดีสำหรับพวกเรา เพราะฉะนั้นปลุกปลื้มปลุกเสกให้พรลูกลูกจะออกจากบ้านเอาขยันขันแข็งนะลูกนะประสบความสำเร็จให้ทุกวันท่าน ยิ่งคนไหนจะเกให้พรเยอะท่าทางมันจะเกนะให้ยาวๆเยอะๆ เขาจะรับไม่รับก็ตามท่านอย่าพรุสวาทด้วยคำที่สาปแช่งลูกหลาน ซึ่งบ้านอื่นเขาไม่ทำที่รวยๆที่เขาสร้างฐานะดีเขาไม่มีการสาปแช่งลูกหลานว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทนั้นประเภทนี้ เขาไม่เคยด่าลูกเขา ถ้าด่าปุ๊บเด็กจะเป็นไปตามคำสาปเพราะถือว่าพ่อแม่เป็นพระอิศวร พูดยังไงลูกจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าแช่งเด็ก ใครแช่งเด็กนั้นถือว่าเป็นการแช่งครอบครัวตัวเอง